มาสัมผัสกับเรียกกันว่าตลาดซอยละลายทรัพย์ระดับตำนานของกรุงเทพและประเทศไทยนะครับเดินเข้ามาได้ประมาณสัก200 เมตรแล้วก็เห็นบรรยากาศที่คึกคักอย่างนี้ในช่วงของสิ้นปีนะครับคุยกับเจ้าของร้านก็น่าสนใจคุยกับนักช็อปเองก็รู้นะครับว่าหลายสิบปีที่ผ่านมานี่นะครับเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงไปเยอะกำลังซื้อเองก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้สิ้นปีอย่างนี้เนี่ยนะครับเจ้าของเขาคิดกันยังไงและโดยเฉพาะในปีหน้านี่นะครับเศรษฐกิจในเรื่องการค้าขายกำลังซื้อจะไปกันแบบไหนเราไปฟังกันเลยนะครับ เพราะบอกว่าร้านนี้อยู่ได้ด้วยฝีมือมา40 กว่าปีนะกับซอยละลายทรัพย์ตอนนี้ค้าขายเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้มันก็ดาวลงครับเพราะอย่างเมื่อก่อนนี่มันขายจนถึงเย็น ใช่ไหม3-4 โมงเย็นเดี๋ยวนี้มาพอบ่าย 2 โมงก็เลิกแล้วครับ
คืออาการที่คุณลุงบอกว่ามันดาวลงเนี่ยแล้วกลายเป็นคนจรหายไปเหลือแต่คนหลักเนี่ยนะฮะมันได้สักประมาณสักกี่ปีแล้วครับ
ก็หลังจากหมดโควิดไปเนี่ยครับ เอาง่ายๆพอเปลี่ยนรัฐบาลก็แย่ดีกว่าครับ
เราคิดว่าอีกสักกี่ปีครับมันถึงจะกลับมาเอาให้เท่าเดิมก็ได้
ก็ปีหน้าแล้วกันครับ หลังตรุษจีนดีกว่า
เราดูจีนะ
ก็คนระมัดระวังการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากค่าครองชีพน่าจะสูงขึ้นคนก็เลย ระมัดระวังการใช้จ่ายครับ ใช้เงินน้อยลงก็เก็บเงินมากขึ้นนะครับ เปลี่ยนไปเยอะปีนี้เปลี่ยนไปเยอะครับ แต่ก่อนเนี่ยผู้เช่าจะเต็มหมดเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยว่างมานานแล้วครับเนี่ยป้ายว่างคนอยู่ 20 ปีก็ต้องปิดไปเหมือนเราทางนี้ก็ปิดไปหลายร้านครับ ร้านค้าที่เคยคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ก็ปิดไป บางเจ้าเนี่ยหาคนเช่าถ้าไม่มีก็เป็นเจ้าชั่วคราวไป มาขายเป็นวันๆแล้วก็เลิกไม่ได้เป็นเจ้าประจำ
นั่นแหละครับคือซุ้มเสียงของคนเมืองกรุงนะครับซึ่งก็ยอมรับกันจริงๆครับว่าการจับจ่ายใช้สอยแบบจำเป็นแล้วก็รัดเข็มขัดยังคงต้องทำต่อไปในปีหน้านะครับก็เหมือนกับคนที่อยู่ในวงการค้าปลีกก็สะท้อนเรื่องนี้เหมือนกันครับนายสมชายพรรัตนเจริญนะครับนายกกิตติมศักดิ์ของสมาคมค้าส่งปลีกไทยก็เปิดเผยกับทีมข่าวเศรษฐกิจของช่อง3เนี่ยนะครับบอกว่าค้าปลีกในกลุ่มโชห่วยนะฮะค้าปลีกรายย่อยและร้านค้าดั้งเดิมเนี่ยบรรยากาศดูจะไม่ค่อยคึกคักเพราะว่ากำลังซื้อของคนที่อยู่ในระดับล่างค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่ครับและที่สำคัญเศรษฐกิจไทยตลอดทั้งปีนี้มีข่าวทางด้านลบก็ค่อนข้างจะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคอุตสาหกรรมธุรกิจที่มีการปิดตัวของโรงงานมีการเลิกจ้างพนักงานในที่สุดก็ทำให้คนทำมาค้าขายหรือแม้แต่คนจับจ่ายใช้สอยทั่วไปอารมณ์ก็ดูจะไม่มีมานะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับสังเกตได้ง่ายครับปกติเนี่ยจะมีการสั่งซื้อสินค้ากันตั้งแต่ 20 ธันวาคมนะครับแต่ปรากฏว่าก่อนถึงเทศกาลกับช่วงปีใหม่เนี่ยปีนี้ปรากฏว่าการสั่งซื้อสินค้าค่อนข้างจะเงียบนะครับแทบจะไม่เห็นรถขนส่งสินค้าเนี่ยออกไปตามต่างจังหวัดกันเลยครับการสังสรรค์ตามบรรดาโรงงานอุตสาหกรรมเองปีนี้ก็มีน้อยลงนะครับแม้ว่าจะมีข่าวดีในปีหน้าก็คือ 1 มกราคมเนี่ยการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละ 400 บาทก็มี 3 จังหวัด 1 อำเภอที่ได้แต่ว่าถ้าทุกจังหวัดทั่วไทยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 355 บาทขึ้นประมาณ 3% เนี่ยนะครับน่าจะเป็นปัจจัยบวกหน่อยนะฮะแต่ว่าที่น่าสนใจแม้แต่นายกสมาคมกิตติมศักดิ์สมาคมค้าส่งปลีกไทยนะครับยังบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ ราคาสินค้าได้แพงแซงค่าแรงขั้นต่ำไปแล้วนะครับและต้นปีก็ยังคงต้องรับมือเกี่ยวกับเรื่องของราคาสินค้าที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นครับแล้วก็ชัดเจนนะครับว่ากลุ่มกาแฟสำเร็จรูปนั้นจะปรับขึ้นประมาณ 5-6% ขณะที่สินค้าหลายตัวก็ใช้วิธีทยอยปรับราคาแบบเงียบๆแบบไม่ต้องตะโกนครับนอกจากนี้ครับผู้ประกอบการค้าปลีกและค้าส่งในต่างจังหวัดก็ยังพูดถึงนะครับว่าช่วงปลายปีของทุกปีเนี่ยจะเป็นฤดูการขายการจับจ่ายใช้สอยนะครับเพื่อที่จะไปสังสรรค์กับพนักงานต่างๆแต่ปีนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบเหงานั่นเองนะฮะดังนั้นจึงอยากจะพูดถึงเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลในปีหน้าว่าคงจะต้องรอผลให้ชัดเจนว่าจะสามารถฟื้นตัวได้หรือไม่เช่นฟื้นคนละครึ่งซึ่งถือว่าเป็นมาตรการที่ได้ผลนะครับและก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนขณะที่การแจกเงินหมื่นสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ผ่านมานั้นปรากฏว่ามีผลระยะสั้นเท่านั้นเองครับและกลายเป็นเบี้ยหัวแตกเนื่องจากว่าเป็นการทยอยแจกทีละกลุ่มซึ่งไม่เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจนะครับขณะที่ปัญหาหนี้ครัวเรือนก็เป็นปัญหาสำคัญกดดันกำลังซื้อของประชาชนครับปัญหาที่อยู่คู่เศรษฐกิจไทยมานานและจะยังอยู่ต่อไปก็เหมือนกับศูนย์วิจัยเศรษฐกิจของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ SCB EIC บอกว่าถ้ามองไป 5 ปีข้างหน้านี่นะครับ1ใน 3 ของครัวเรือนไทยที่มีหนี้เนี่ยจะยังไม่หลุดพ้นจากกำดักปัญหารายได้ไม่พอรายจ่ายนะครับโดยเฉพาะที่น่าห่วงก็คือครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อเดือนซึ่งคิดเป็น1ใน 3 ของครัวเรือนที่มีหนี้ประมาณ 3 ล้านครัวเรือนนั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับผมเหงื่อไหลเลยนะฮะเพราะว่าเป็นช่วงบรรยากาศที่คนออกมาจับจ่ายใช้สอยแม้ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนตามบริเวณย่านสีลมก็ตามนะครับเปลี่ยนไปเยอะทั้งคนขายทั้งคนซื้อพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยทุกคนบอกเสียงกันตรงเลยนะครับว่าคนซื้อก็จำกัดรายจ่ายคนขายเองก็ต้องบริหารสินค้าแล้วก็สต็อกเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามก้าวเข้าสู่ปีหน้าก็หวังว่าจะมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคการใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ค้าปลีกกันนะครับผมบัญชาชุมชัยเวชรายงานจากซอยละลายทรัพย์ซอยระดับตำนานของกรุงเทพและประเทศไทยครับ
ขอบ